มากล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นนักอนุรักษ์ที่ดีบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนการระลึกถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติพระบรมราชินีนาถด้านสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ 3. เพื่อปลูก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่คณะกรรมการจัดงาน ของมนุษย์และสัตว์ป่า ที่ดีเป็นการสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ระบบนิเวศถูกทำลายทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์ ของทางธรรมชาติ การบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก
นายธนชัย
นายธนโรจน์ โพธิสาโร ขอให้คำสัตย์หนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี
ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า
ข้อ 2ข้าพเจ้าจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า
การรักษาทรัพยากรป่าไม้
ในการรักษาทรัพยากรป่าไม้
ให้อุดมสมบูรณ์
ให้อุดมสมบูรณ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
กองผสมตามระเบียบพัก ครับผมนายพลังชัยสิริพุทธหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นทำหน้าที่ผู้บังคับกองผสมครับ
ทำหน้าที่ชุดปฏิบัติการชุดที่ 3 ครับ
กรรมการกองผสม ขวา หน้า
ป่าไม้ของเมืองไทย เฝ้าถนอมทรัพย์สินของชาติไว้ ลำเค็ญเพียงไร
วันนี้ 14 มกราคมนะครับของทุกปีถือได้ว่าเป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติครับซึ่งวันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับกรมป่าไม้ ได้จัดกิจกรรม ในการถวายสัตย์ปฏิญาณตนของพนักงานพิทักษ์ป่านะครับและเจ้าหน้าที่ ในการที่จะร่วมกันผนึกกำลังสร้างกำลังขวัญและกำลังใจ ในการส่งชุดปฏิบัติการที่มาร่วมงานในวันนี้จำนวน 200 ท่าน ออกในการปฏิบัติงานลาดตระเวนหาข่าวและก็ปราบปราม การลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับ
ตอนนี้มีการแผ้วถางป่าทำไร่เลื่อนลอยมากฮะตอนนี้ท่านมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษ
ครับในเรื่องของ ข้าวถางป่าไร่เลื่อนลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการที่ทำกินหรือจะเป็นเรื่องของการเผาป่านะครับเพื่อเปิดพื้นที่ทำกิน กรมอุทยานโดยเฉพาะในพื้นที่เขตอนุรักษ์นะครับไม่ว่าจะอุทยานแห่งชาติเขตรักษาสัตว์ป่าเราก็จะมีการลาดตระเวนอย่างเข้มงวดในการที่จะระมัดระวังไม่ให้มีการขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้น จากของเดิมที่มีอยู่นะฮะ